สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับ Grizzly WTF Gamer นะครับผมแล้วก็ วันนี้อยู่กับการจับรางวัลสำหรับคนที่ได้ Bioshock Infinite นะครับผมซึ่ง ทั้งนี้ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเว็บเหมียวแจก ไปสิ เพจเหมียวแจกเกมนะครับผมที่ช่วยโปรโมทกิจกรรมนี้ แล้วก็นะครับผมอันนี้จะเป็นรายชื่อของผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมซึ่งทำตามกติกา สำหรับบางจำพวกที่ไม่ทำกติกาตามกติกาอย่างเช่น อ่าแชร์แล้วไม่เปิด Public อันนี้ผมก็ตัดทิ้งไปเพราะว่า ผมไม่เห็น แล้วก็มีบางจำพวกที่แชร์ซ้ำหวังจะเอาหวังจะปั๊มอยากได้เรท อยากได้แบบโอกาสที่จะได้เกมเยอะๆผมก็ยุบเหลืออันเดียว แล้วก็จะมีบางจำพวกที่โพสต์อีเมลอย่างเดียวซึ่งผมไม่ได้ขอเลย ซึ่งคนที่ทำตามกติกาแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าผมตัดแค่พวกที่ เขาเรียกอะไรอะ โพสต์อีเมลอย่างเดียวและมีจำพวกหนึ่งอืมอีกคนหนึ่งหรือพวกหนึ่งคือ พวกแชร์หลังเวลา deadline ก็คือผม บอกบอกแล้วนะว่า หลังสองทุ่ม จะไม่มีจะจะตัดพวกนี้ทิ้ง ซึ่งก็มียังมีแชร์อยู่ก็เลยผมตัดทิ้งแม่งเลย โอเค มาเรามาดูดีกว่าคราวนี้ผมจะใช้สูตรนี่นะครับผม ทำการ random ตั้งแต่ ดี สาม ถึง ดี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซึ่งในนี้จะมีรายชื่ออยู่อยู่หนึ่งร้อย สิบห้ารายชื่ออ่าเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งร้อยสิบห้ารายชื่อดูสิ อ่าต้องใช้ต้องเป็นหนึ่งร้อยสิบหกเนาะขออนุญาตแก้โค้ดแป๊บ โอเคหนึ่งร้อยสิบหกคราวนี้ก็จะได้ทุกคนก็ถูกสุ่ม พร้อมกันเลย โอเค สูตรนี้ผมจะกด enter ครั้งเดียวนะครับผมเพื่อให้ตัวโค้ดเนี่ยสุ่ม field ที่อยู่ในนี้ เพื่อจะรู้ว่าใครจะได้รางวัลนะครับผม เอาล่ะนับกันเลยดีกว่าสาม สอง หนึ่ง เอาแล้วนะ อ่าเทียนซ่าสิทธินุช แพรกอุดมอ่า ครับผมวันนี้ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับผมสำหรับผู้โชคดีก็ผมจะประกาศรายชื่อไว้ที่หน้า หน้าวอลของตัวเพจนะครับผม ให้ตัวให้คนที่มีชื่อเนี้ย ทำการมา เขาเรียกอะไรอะ มารายงานตัวหลังไมค์นะครับผมคือ inbox ผมจะได้ส่งลิงก์ของเกมไปให้ นะครับผมเป็นเกมเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเกมที่มาจากของ Humble Bundle ซึ่งผมไม่ได้เล่นก็เลยจะแจกกัน นะ โอเค เดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่ยังไม่ ที่ไม่ได้โชคดีวันนี้นะก็ ไปรอปลายปีเลยแล้วกันเขาจะได้ลดหรือไม่ก็ไปตอนนี้เลย มีของ ทู เค อยู่ แต่ว่าอยู่ที่เจ็ดเหรียญ ไปแปลงค่าเองแล้วกันนะ แล้วก็คราวหน้าจะมีเกมหนุกๆมาจับแชม มาจับไอ้นี่จับฉลากเหมือนเดิม ครับผมจะไปเกมอะไรก็ลองดูแล้วกันเนาะ โอเคครับตอนนี้ผมต้องขอหยุด คลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้ทำการประกาศรายชื่อเร็วๆนี้เลย ครับผม ครับเจอกันครับสวัสดีครับ